สวัสดีครับกับผมต้องกาวคริปโตนะผมวันนี้เราก็มาดูสถานการณ์ Bitcoin แล้วก็ Crypto currency กันนะครับผมแต่ก่อนอื่นเลยฝากกดไลค์กด Subscribe กดกระดิ่งกันด้วยนะครับผมแล้ววันนี้นะก็เป็นวันหนึ่งที่แบบ <laughs> มาเป็นยังไงก็รับชมกันด้วยแล้วกันนะครับผม OKX ครบจบในที่เดียว ซื้อคริปโตทำ DeFi Copy Trade AI Bot Trading P2P ทดลองเทรดก็ได้ รองรับภาษาไทยเต็มรูปแบบ สมัครผ่านลิงก์ใต้คลิป รับสิทธิพิเศษและกิจกรรมมากมาย อย่าลืมไปสมัครกันไว้นะครับ สมัครกันไว้เยอะๆนะผมแล้วก็อย่าลืมนะครับผมที่จะเอาเงินเข้าไปด้วยนะ ไม่งั้นการสมัครมันจะไม่สมบูรณ์นะครับผมโอเคKYC ด้วยนะครับผมเอาล่ะสถานการณ์ในสัปดาห์นี้นะครับผมก็ยังบอกได้ว่ามันเป็น เขาเรียกว่าไงมันก็หน้าสิวหน้าขวานแบบรุนแรงมากเลยนะครับผมอ้าวโอเค ในปัจจุบันนะครับผมถ้าเกิดว่าเราดูในParabolic เอ้ยไม่ใช่เด็ไอ Heikin Ashi นะครับผมมันยังเป็นสีแดงแล้วมีการ จิ้มขึ้นไปใช่ไหม จิ้มขึ้นไปเสร็จแล้วตรงนี้มันก็ยังเป็นขา short อยู่เนาะ และถ้าถามว่าเป้าการลงของมันเนี่ยวัดจากตรงไหนวัดจากตรงนี้นะผมลงมาตรงนี้แล้วเรามาดูกันนะครับผมว่าถ้าเกิดเทรนแล้วมันจะลงไปตรงไหนก็ปรากฏว่าเส้นสีแดงก็น่าจะขยับมาถึงนะครับผมก็ 18,000 ใช่ไหมถ้าเอาเต็มที่เลยเนี่ย 18,000 แต่ถ้า เซตนี้นะครับผมมันยังอยากจะเป็นขาขึ้นอยู่ รอสักพักหนึ่งนะครับผมว่า ไอ้ Golden Ratio ของเราเนี่ยมันจะผ่านได้หรือเปล่านะผมซึ่ง Golden Ratio เนี่ยมันจะอยู่ที่ประมาณ25,000 ถึง 23,000 นะครับผม25 255 ถึง25 235 ประมาณนี้ก็คือโซนนี้โซนสีเหลืองๆตรงนี้นะครับผม แล้วประจวบเหมาะว่า อันนี้ไม่แลบหัวหนึ่งด้วยนะครับผมถ้าเกิดว่าไม่แลบหัวหนึ่ง ไป2ใช่ไหมมันก็จะทำให้ไอ้เซตเนี้ย corrective เนี่ย สมบูรณ์มากยิ่งขึ้นนะครับผมก็คือว่าถ้าอันนี้ มันจบ5แล้วนะครับผมมันจบ5ใช่ไหมจบ5 A B ถ้าเกิดว่ามันจะถึงประมาณแถวๆ31ได้นะครับผมแล้ว C มีการยกตัวขึ้น ก็เท่ากับว่าไอเนี่ย สมบูรณ์แล้วนะผมในการเป็นขาขึ้นส่วนเรื่องของ ETF อะไรพวกนี้นะครับผมตอนนี้ เหมือนกลต.ทางอเมริกาเนี่ยเขาเกลียดคริปโตมากพยายามเตะถ่วงเตะแม่งไป ไม่อนุมัติสักทีผมก็ รำคาญเหมือนกันนะครับผม เมื่อไหร่จะให้ผ่านเหลือเกินคือ ETF ที่เป็น ไอ้เจ้าตัวของฟิวเจอร์อ่ะ มันเสี่ยงกว่าเจ้าตัวของ spot เยอะมากมายเลยนะผม แต่ไม่ให้ผ่านแต่ให้ผ่านเฉยเลย แต่ไอ้เจ้าตัวของ spot สึกไม่ให้ผ่าน แล้ว ETF เนี่ยมันดียังไงนะครับผม คือว่าการที่มันเป็น ETF เนี่ยจะทำให้สามารถ กองทุนพวกกองทุนรวม พวกข้างนอกอะไรพวกเนี้ยที่เขาเล่นหุ้นอยู่แล้วเนี่ยไม่ต้องสลับแอปหรือเรียนรู้ใหม่นะครับผมก็เพียงแค่อ่ะเพิ่มเข้ามาGrayscale ใช่ป่ะก็เป็นโบรกเกอร์เจ้าหนึ่งอะเนาะก็บอกว่าปุ๊บมีบิตคอยน์มีอะไรงี้ สามารถเล่นได้ประมาณนี้นะครับผมคือเขาโยกย้ายถ่ายเทได้ง่ายมากเลยนะครับผมอ้าว มาดูอีกตัวหนึ่งละกันนะครับผมที่ <laughs> มีประเด็นนะครับผมก็คือ CEO กับFounder ฟ้องกันเอง เนี่ย เอาส่วนตัวเลยนะผมว่าน่าจะคิด จบลงที่การไกล่เกลี่ยกันมากกว่า เพราะว่าไอ้การฟ้องกันมาแต่ละครั้งอันเนี้ยมัน <laughs> ฟ้องว่าเอ้ย มึงโกงกูว่าอ้าวอีกคนนึงอ้าวเฮียมึงก็โกงกูนี่อะไรอย่างเงี้ย มันก็เลยทำให้แบบ น่าจะเป็นการเข้าใจผิดกันด้วยส่วนหนึ่งด้วยนะครับผมแต่ไม่รู้แหละเขาน่าจะมีหลักฐานอะไร เอาเป็นว่า ตอนเนี้ย กาล่านะครับผม มันยังเป็นขาลงอยู่ถูกป่ะเนี่ย ยังไม่ขึ้นมาโซนเนี้ยแต่ว่าน่ากลัว เหมือนกันนะถ้าเกิดว่ามันลงมาแบบโซนแบบเนี่ยปี๊ดลงมา new low เนี่ยชิบหายเหมือนกันนะ แต่ ถ้าเรามาดูตรงนี้นะครับผมเนี่ยถ้าเราดูแบบ oscillator อย่างเดียวเลยนะครับผม oscillator เนี่ยมันก็ทำให้เกิด divergence เหมือนกันนะเนี่ยเห็นปะ คือ oscillator เนี่ยพอมันจุ่มลงมาต่ำกว่า -20 ใช่ไหมมันก็มีการเด้งขึ้นเนี่ยลงไป -30 อะไรอย่างเงี้ยนะครับผมมันก็มีการเด้งขึ้นตรงนี้นะครับผมอันนี้เป็น Heikin Ashi Oscillator RSI นะครับผมก็ใช้ เป็น RSI แทนได้เหมือนกัน ถามว่ามันจะลงตรงถึงตรงไหนนะผมอันนี้ผม ไม่กล้าตัดสินใจเลยนะผมเพราะว่าผมไม่รู้เลยจริงๆเพราะว่า ไอ้เจ้าตัวเนี้ย สัญลักษณ์เนี้ย มันค้ำอยู่ <laughs> แล้วมันลงต่ออีกโอ้โหแบบเจ็บปวดเหมือนกันนะ อ่ะโอเคไม่เป็นไรนะผมก็เป็นกำลังใจให้นะครับผม อันนี้มีการดึงขึ้นเนี่ยอันเนี้ยเหมือนกับเป็นการ pull back หรืออย่างไรก็ไม่รู้นะครับผมแต่ว่าอันเนี้ยมันมีผลต่อ เอาอันนี้ออกนะครับผมก็จะเห็นว่าเห็นปะ มันยังเป็นแนวนี้อยู่ให้มันหลุดแถวๆประมาณสัก 0.03 อย่างเงี้ย เนี่ยอย่างเงี้ย น่าจะมีลุ้นอยู่นะครับผม จากด้านบนสุด โหแม่งยาวเลยนะเนี่ย ใคร short เนี่ยรวยเลยรวยยาวเลยนะ <laughs> แต่มันก็ไม่มีใครรู้นะผมว่ามันจะลงมาถึงขนาดนี้เนาะโอเคก็ประมาณนี้แล้วถามว่า จุดเดือดอยู่ตรงไหนนะครับผมจุดเดือดนี่ก็ ขึ้นลงนี่ใช่ป่ะ เนี่ยมันสุดแล้วอะ ถ้า มันเลยตรงเนี้ยแสดงว่ามันทำ new low แต่ divergence เนี่ยมันค้ำอยู่ ใช่ไหม อันนี้ก็ต้องน่าจับตามองเหมือนกันนะครับผมว่าไอ้ divergence ของมันเนี่ยจะช่วยอะไรหรือเปล่าเนาะ โอเคก็สัปดาห์นี้ดูเท่านี้ก่อนละกันนะครับผมใครที่ อยากจะดูเพิ่มเติมตัวไหนอะไรยังไงหรือมีข่าวอะไรนะครับผมก็มาคุยในได้ในไลน์กลุ่มนะครับผมโอเคแล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าผมสวัสดีครับบ๊ายบายแล้วเจอกันครับผม